โซฟานานานา โซฟานา
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพัฒนากบเหลาตามา เหลาได้เหลาดีเหลาทีไม่มีทู่สรรพคุณเหลาดินสอจนไม่สู้มีแต่แหลมราคาเพียง 5 บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ซื้อหนึ่งแถมอีกหนึ่ง ขอบคุณครับ
เลยเข้าไปกดใจ ก็ย้อนว่าเจ้าน่าฮักอยากทักเจ้าไปทันใดอะเพราะเจ้าบ่ทันมีแฟนขอบอกเลยมันโคตรจะดีเพราะเจ้านั้นน่าฮักเลยอยากให้มาเป็น
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ฆ่าแชคานฆ่าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย